สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีด หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้นะคะ เรามารับชมมีดนะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เป็นมีดทรงขุดว่านนั่นเองนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดสมัยเก่าสมัยแก่นะคะ ทุกท่านมีดทรงขุดว่านนะคะนะคะ ด้ามรวมฝักแปดนิ้ว เฉพาะใบมีด ห้านิ้วนะคะ ทุกท่านค่ะ มีดเล่มนี้มีความเก่าความแก่หวายนี้ เจ้าของเก่าเขาสั่งช่างทำขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่า เหล็กที่รัดนี้หลุดนะคะ ทุกท่านชำรุดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็รัดด้วยโลมิเนียมขาบินโตนะคะ ทุกท่านนะคะ งาก็สวยงามมากนะคะ ทุกท่านดูงาเก่างาแก่ดูค่ะ ฉ่ำเป็นต้นเทียนเลยนะคะ ทุกท่านเป็นน้ำผึ้งเลยค่ะ ดูเป็นเงาเป็นงามนะคะ ดูเงางามสวยงามมากเลยค่ะ งานี่ก็จะแตกกล้านี่คือความเก่าความแก่ อายุยืนนานนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ดูงานี่จะสวยงามมากนะคะ ค่ะ ดูไม้นี้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้แข็งนะคะ ทุกท่านเรามารับชมทั้งในกันนะคะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ มีดทรงนี้เป็นมีดทรงขุดว่านนะคะ ทุกท่านนะคะ สมัยก่อน ที่หลวงพ่อเดิมนะคะ ตอนในตำนานมาแล้วนะคะ ทุกท่านเป็นมีดทรงขุดว่าน สมัยก่อนที่ยังไม่เจริญห่างไกลความเจริญนะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อเดิมท่านก็อยากจะรักษานะคะ ให้หมอชาวบ้านรักษา ประชาชนรักษา คนที่ห่างไกลความเจริญและอยู่ในที่กันดารนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านจะทำมีดปลุกเสกทำมีด ขุดว่านออกมา ให้รักให้หมอยาหมอโบราณหมอหมอประจำบ้านคือเป็นหมอโบราณที่รักษาด้วย ไปขุดว่านนะคะ ทุกท่านไปขุดว่านว่านตามป่าตามเขานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เอามารักษาผู้คนที่ป่วยป่วยแล้วก็ บางคนไปหาหมอไม่ได้นะคะ ทุกท่าน รถก็ไม่มีห่างไกลความเจริญนะคะ ทุกท่านนะคะ หลวงพ่อเดิมท่าน เกิดในยุคสมัยที่มีแต่ป่าดงดิบนะคะ ทุกท่าน ไม่มีรถที่ใครที่จะเข้าไปในเมืองไปโรงพยาบาลไปหาหมอนี่ก็คือ ต้องใช้ล้อใช้เกวียนนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนนะคะรถรถนี่ไม่มีเลยนะคะ ทุกท่านถ้าบ้านไหนที่ไม่รวยจริงๆจะไม่มีรถนะคะ ค่ะ ท่านก็จะตำหนักว่าเออ ให้หมอยาประจำบ้านนะคะ ไปรักษาคนผู้คนนะคะ ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ ทุกท่าน มีดนี้มีดขุดว่านนะคะ ขุดว่านไปขุดว่านตามป่าตามเขานะคะ ได้ว่านมารักษาคน ใครที่จะขุดว่านได้นี่ก็คือเป็นหมอประจำบ้านนะคะ หมอสมัยโบราณนี่คือเก่งนะคะ ทุกท่าน อาจจะเรามองด้วยตาเปล่า เราก็ไม่เห็นว่าว่านไหนที่จะรักษาอะไร แต่แต่เป็นหมอประจำบ้านหมอโบราณนะคะ ทุกท่าน เขาก็จะเอามีดนี้อธิษฐานจิตแล้วก็ขุดมารักษาคนนะคะค่ะ เอามาต้ม ให้ผู้ผู้คนที่ไม่สบายกินนะคะ ทุกท่าน เวลาเจ็บเวลาไข้เวลาเอ่อ เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะนะคะ สวยงามมากนะคะนะ มีดทรงขุดว่านมีดโบราณโบราณนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดนี้เป็นมีดหมอนะคะ ทุกท่านมีดครูบาอาจารย์มีดหมอ ที่รักษาชีวิตคนมา ตั้งแต่โบราณโบราณนะคะ ทุกท่านค่ะ ถ้าท่านใดสนใจทักทายมานะคะ ท่านใดสนใจบูชาไปติดบ้านติดรถนะคะ ทุกท่าน พุทธคุณเหมือนมีดเราเลยนะคะ ทุกท่าน อาจจะพิเศษกว่าด้วยก็ได้ เพราะว่ามีดเล่มนี้ขุดว่านรักษาชีวิตของคน ที่เจ็บป่วยนะคะ ให้หายนะคะ ทุกท่านค่ะ กินว่านอาจจะว่านต้ม อาจจะเป็นบางครั้งอาจจะฝนนะคะ ทุกท่าน รับฝนที่กินน้ำอาจจะบางครั้งอาจจะต้ม ที่เราดูหนังที่สมัยก่อนนะคะ ทุกท่านสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ นี่ค่ะ มีดเล่มนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ แล้วก็ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพได้นะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ ใครทักสนใจทักทายมานะคะ มาพูดคุยกัน ใครอยากบูชาไปติดรถติดบ้านติดกระเป๋านะคะ ทุกท่านสำหรับพกพาเล่มนี้สวยงามมากๆนะคะ ไม่ว่า เฉพาะใบมีดและด้ามเลยค่ะ จะสวยงามมากนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่าน เรามารับชมหลวงพ่อรุ่งนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ด้ามรวมฝักเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วกว่าๆนะคะ เฉพาะใบมีดสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อรุ่งท่านก็จะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน พุทธคุณนี้เหมือนกับ ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันทั้งสองท่านเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ความเก่าความแก่นะคะ ทุกท่านนะคะหลวงหลวงพ่อรุ่งอันนี้รัดด้วยทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านค่ะ ไม้ก็เป็นไม้มงคลที่จะเอามาทำด้ามและฝักได้นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ แห้งแกร่งกร้านนะคะ ทุกท่านเนี่ยดูอย่างนี้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วนะคะ ค่ะ นี่นะคะ มีดหลวงหลวงพ่อรุ่งท่านจะฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอยจานนะคะนะคะ รอยจานตรงนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นใบมีดที่สวยงามมาก ใบมีดที่หนาเสมาเปลวเพลิงนั่นเองนะคะ ทุกท่านลายเสมาเปลวเพลิง ค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนแน่นหนานะคะ มีดเล่มนี้ ดูดูก็เหมือนทรงปลดนะคะ ทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วพิจารณานะคะ มีความมีเสน่ห์มีความศักดิ์สิทธิ์ในมีดเล่มนี้นะคะ ค่ะสวยงามมากนะคะนะคะ ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้ที่เป็นไม้มงคลที่เป็นไม้แข็ง นะคะ ทุกท่านค่ะ สวยงามมากนะคะ เสมาเปลวเพลิงทั้งสองด้านแล้วก็ตะฝังตะกรุดไว้ด้วยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดทักทายสนใจมานะคะ บูชาติดกระเป๋านะคะ พกพาใส่กระเป๋า ติดบ้านหรือว่าใครไปค้าขายนะคะ ทุกท่านค่ะ ถ้าใครมีธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านค้าขาย เปิดร้านขายของร้านเปิดร้านขายอาหารนะคะ ทุกท่านค่ะ อธิษฐานจิตให้ ผู้คนเข้ามา กินมาซื้อกันนะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะ ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองได้นะคะ ทุกท่าน ถ้าไม่มีลูกค้าก็เราก็อยู่ไม่ได้นะคะ ถ้ามีลูกค้าเข้าร้านมาอุดหนุน เอ่อเข้ามาทั้งวันซื้อนะคะ ซื้อของซื้อ ของกินของใช้ไปนะคะ ที่ท่านใดค้าขายทำธุรกิจ น้ำแนะนำให้บูชาหลวงพ่อหลวงพ่อลูกนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะพุทธคุณเหมือนกันเลยครอบคลุมได้ทุกอย่างนะคะ ทุกท่านปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพนะคะคุณไสยนะคะ คนโดนของหรือใคร โดนของก็เอาไปทำอธิษฐานจิต ตั้งอธิษฐานจิตแล้วก็จะทำน้ำมนต์อาบก็ได้นะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะเป็นใบมีดที่ศักดิ์สิทธิ์เงางามมากนะคะ เป็นดำ ดำเป็นเงานะคะ ค่ะ ท่านใดทักทายน้ำมานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากขอบพระคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกท่าน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปที่น้ำจะหามีด ของครูบาอาจารย์มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ เผยแผ่พุทธคุณครูบาอาจารย์นะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ